สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ จะมีคนมาจีบมาชอบอีกไหม สำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตของเรานี่จะมีคนมาจีบมาชอบเราอีกไหมนะไม่ว่าคุณอาจจะแบบ โสดสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยนะหรือว่า มีคนคุยอยู่แต่ก็ยังไม่ชัดเจนสักทีเนาะหรือความสัมพันธ์อาจจะมีความคลุมเครือทะเลาะเบาะแว้งกันห่างเหินกันไปนะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่หรืออยู่ในช่วงระยะเวลาของการตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นะอยากรู้ว่าคุณจะมีโอกาสที่จะมีคนมาจีบมาชอบอีกไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้ มาดูพลังงานกันนะคะเดี๋ยวแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมด4กองนะกองที่1กองที่2กองที่3แล้วก็กองที่4ก่อนจะเลือกไพ่เนาะทำสมาธิกันก่อนนะคะเพื่อความแม่นยำนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะคะ หากยังไม่โอเคนะกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะในหัวข้อที่ว่าคุณจะมีคนเข้ามาชอบมาจีบอีกไหมเนาะ หากคุณรู้สึกสับสนนะลองทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังไม่โอเคก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ หากใครที่รู้สึกโอเคแล้วนะการหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณอีกรอบหนึ่งนะ หากอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีลองทำสมาธิไปอีกสักรอบสองรอบ ถ้ารอบสองรอบทำเพิ่มไปแล้วนะ 3-4 รอบก็แล้วนะ มันยังไปสับสนอยู่ ให้ฟังทำนายมากกว่า1กองไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวก็เลือกเดียวกองเดียวได้นะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่กองที่1ค่ะ มาดูกันว่าคุณจะมีคนมาจีบมาชอบอีกไหมนะ1 2 และ 3 ค่ะ โอ้ นี่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เดี๋ยวจะมีคนมาจีบมาชอบ ทุกวันนี้ก็มีคนจีบคุณชอบคุณอยู่นะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีก คือดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกว่าคุณน่ะ มีคนชอบเยอะ แล้วก็ แอบชอบก็เยอะด้วย นะ แล้วมีโอกาสที่จะมีคนมาจีบมาชอบอีก เยอะมากนะ มีโอกาสมากนะ คือถ้าเกิดว่าคุณโสดอยู่ คือถ้าเกิดว่าคุณโสดอยู่เนี่ย ต้องบอกว่ามีคนอยากจะเข้ามาจีบคุณเยอะมาก นะ แต่แอบจะแอบอยู่นะคะหรือบางครั้งบางทีก็เข้ามาหา เข้ามานี่แหละ แต่อาจจะยังไม่ได้บอกว่าจีบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจนนะ หรือคุณมีคู่อยู่แล้วเนี่ย ถึงแม้คุณจะมีคู่อยู่แล้วนะ ก็มีคนแอบชอบคุณอยู่ดีอะแต่อาจจะเป็นเพราะคุณมีใครอยู่แล้ว คุณอาจจะมีใครในใจ หรือคุณอาจจะแบบ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณมีใครอยู่แล้วอะก็เลยไม่กล้าเข้ามาจีบ เพราะนั้นถ้าถามว่าจะมีคนมาจีบอีกไหม ตอนนี้ก็มีนะ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ มาชอบเนี่ยมี แต่มาจีบเนี่ยอาจจะมีความไม่กล้าอยู่ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้คือ คนที่เลือกกองนี้นะ มีโอกาสว่าอาจจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าคนคุยอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน หรืออาจจะยังแบบนึกถึงคนเก่าๆ ยังมีคนเก่าๆอยู่ในใจอ่ะ มันก็เลยทำให้คนไม่กล้าเข้ามาจีบ เพราะเขารู้สึกได้หรือสัมผัสได้ถึงการที่คุณเหมือนมีเจ้าของหรือมีใครอยู่ในหัวใจแล้วอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณโสดนะ แสดงว่า character ของคุณหรืออะไรบางอย่าง มันทำให้คนรู้สึกว่าไม่กล้าเข้ามาจีบอ่ะ แต่ถามว่ามีคนชอบไหม คือคุณเป็นคนที่มีคนชอบ แต่คนอาจจะไม่กล้าเข้ามาจีบเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะมีคนมาจีบมาชอบอีกไหม ตอนเนี้ยก็มีคนชอบคุณอยู่ แต่เขาแค่ไม่กล้าเข้ามาจีบแค่นั้นเองโนโอเคนะ ใครที่ได้พลังงานกองนี้ไปก็ลองไปปรับ mood and tone ชีวิตตัวเองดู ถ้าคุณเข้ามาเล่นๆนะ แต่คุณนะมีแฟนอยู่แล้ว มีคนคุยอยู่แล้วเนี่ย ก็ให้รู้ไว้ว่าคุณมีเสน่ห์อยู่นะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีใครอยู่แล้ว คุณก็ยังมีเสน่ห์อยู่ มีคนชอบคุณอยู่ แต่เขาแค่ไม่กล้าเข้ามาจีบ เพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณมีใครอยู่แล้วเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามานะคะ เพราะอยากรู้จริงๆว่าจะมีคนมาจีบคุณอีกไหม ต้องบอกว่าตอนนี้ก็มีคนแอบชอบคุณอยู่ แต่เขาแค่ไม่กล้าเข้ามาจีบเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องแบบ Make friends กับผู้คนนิดนึงหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอะไรบางอย่างในตัวเราทำให้เขารู้ว่าเราโสดหรืออาจจะประกาศไปเลยก็ได้นะเซลไปเลยก็ได้ประกาศไปเลยนะคนจะได้รู้ว่าเราจีบได้นึกออกป่ะเนาะโอเคอะเดี๋ยวไปฟังกองต่อไปกันเลยค่ะ มาต่อกันที่กองที่2ค่ะมาดูกันว่าจะมีคนมาชอบมาจีบคุณอีกไหม1 2และ3ค่ะโอ้ เตรียมตัวให้ดีเร็วๆนี้รถไฟจะมาหลายขบวนนะและมีโอกาสจะชนกันด้วย <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยค่ะเร็วๆนี้จะมีคนมาชอบมาจีบคุณอีกนะเฮ้ยแล้วดูจากลักษณะตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามากกว่า1คนแม่เจ้านะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณตอนนี้มันเฉิดฉายแล้วนะ เสน่ห์มาออร่าราศีจับนะดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะคุณขาเพราะฉะนั้นเร็วๆนี้ต้องบอกเลยว่าจะมีคนมาชอบมาจีบคุณอีกและมากกว่า1คนด้วยนะคะคุณนะช่วงนี้ฮอตมากนะเนื้อหอมนะเสน่ห์แรงนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบมาจีบคุณอีกอย่างแน่นอนและมากกว่า1คนด้วยคนใหม่ก็อยากจะเข้ามาคนเก่าก็อยากจะกลับมา นะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีคนมาแอบมาชอบนะ มีคนมาจีบมาชอบคุณอย่างแน่นอนนะแอบจีบแอบชอบนะมีเข้ามาแน่ๆเสน่ห์ของคุณนะมันแพรวๆนะใครเห็นก็อยากเข้าใกล้ใครเห็นก็หลงรักหลงไหลใครเห็นก็อยากที่จะสมัคร แล้วก็ผูกพันในหัวใจใครเห็นก็อยากจะอยู่ชิดใกล้กับคุณนั่นแหละนะเอ่ยนะ <laughs> อยากจะลงล็อกนะคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของคุณมีเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนนะใครเห็นก็หลงรักหลงไหลข้างใครอยากเข้าใกล้อยากใกล้ชิดอยากชิดใกล้นะอยากจะผูกพันสมัครรักใคร่นะอยากจะมอบทั้งหัวใจให้กับคุณนั่นแหละนะวันนั้นแล้วถามว่าจะมีคนมาจีบมาชอบคุณอีกไหมมีอย่างแน่นอนและแน่นอนว่ามีมากกว่า1คนด้วยนะจ๊ะ เสน่ห์ของเรามันไม่ธรรมดามันแบบว่าฟู่ฟ้านะมีโอกาสว่าจะมีคนเข้ามามากกว่า1คน ใครรับนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่3ค่ะมาดูกันว่าจะมีคนมาจีบมาชอบคุณอีกไหม1 2และ3จ้า โอ้ นี่เตรียมตัวให้ดีเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาชอบมาจีบคุณแล้วนะ มีโอกาสว่าเพื่อนสนิทจะคิดไม่ซื่อ เอ้ยเพื่อนจะเล่นเพื่อนแล้วนะอ๋อดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะมีคนมาจีบมาชอบคุณอีกโดยเฉพาะคนที่มีความเป็นเพื่อนนะคุณนะหรือเพื่อนคุณนั่นแหละจะเข้ามาจีบคุณจะเข้ามาชอบคุณนะรู้ตัวหรือเปล่านะเพราะนั้นถ้าถามว่าจะมีคนมาจีบมาชอบคุณอีกไหมมีแน่นอนแล้วคุณนะเป็นคนที่ใครได้รู้จักใครได้พูดคุยใครได้อยู่ใกล้หลงรักหลงไหลได้อย่างง่ายดายคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเป็นคนที่มีพลังบวกเป็นคนที่สดใสร่าเริงเบิกบานอารมณ์ดีอารมณ์แจ่มใส ใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกสบายอกสบายใจใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกเบิกบานนึกออกป่ะแล้ว ใครที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณน่ะเขาจะตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นถามว่าจะมีคนมาจีบมาชอบคุณอีกไหมมีแน่นอนและจะ มีโอกาสเป็นลักษณะของความเป็นเพื่อนนั่นหมายความว่าช่วงเวลาเนี้ยหากคุณไปทำความรู้จักกับใครหรือว่าไปได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับใครนะมีโอกาสได้พูดคุยกับใครมีโอกาสที่ใครจะได้มาทำความรู้จักกับคุณมีโอกาสว่าเขาเหล่านั้นจะหลงรักหลงเสน่ห์ของคุณมีโอกาสว่าเขาจะมาชอบมาจีบคุณอย่างแน่นอนนะ เสน่ห์แรงนะแล้วก็เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้และแฮปปี้มีความสุขอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นแล้วพอเราได้สานสัมพันธ์กับใครได้รู้จักใครเพิ่มมากขึ้นมีใครได้เข้ามาทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นเนี่ยก็จะตกหลุมรักได้อย่างง่ายดายทำให้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีคนมาชอบมาจีบอีกอย่างแน่นอนนะจากความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนนะ วันนั้นถามว่าจะมีคนมาชอบมาจีบคุณอีกไหมมีแน่นอนนะและมีโอกาสเป็นเพื่อนนี่แหละมาจีบนะคะเพื่อนจะเล่นเพื่อนแล้วนะเพื่อนจะเล่นเพื่อนแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงเวลานี้ หากคุณไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเจอเพื่อนฝูงอะไรออกไปเจอเพื่อนฝูงนะสำหรับคนโสดนะออกไปเจอเพื่อนฝูงเลยค่ะนะออกไปทำความรู้จักผู้คนเพราะทันทีที่ใครได้รู้จักคุณต้องบอกเลยว่าเขาจะสามารถตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายดายและจะเข้ามาชอบมาจีบคุณได้อย่างแน่นอน ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ กองสุดท้ายกันแล้วค่ะกองที่4มาดูกันว่าจะมีคนมาจีบคุณมาชอบคุณอีกไหม1 2และ3ค่ะ โอ้ เตรียมตัวเลยนะนี่ ดูเหมือนกับว่าจะมีพ่อสื่อแม่ชัก มาติดต่อ ความรักให้กับคุณ เร็วๆนี้จะมีคนที่เป็นพ่อสื่อแม่ชักมาจีบคุณให้กับใครบางคนนะคะเอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยตอนนี้ดูเหมือนกับว่ามีคนแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบคุณอยู่ และมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะให้ใครบางคนเป็นพ่อสื่อแม่ชัก มาจีบเขามาจีบคุณแทนเขานะคะมีโอกาสเหลือเกินเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคุณจะมีคนมาชอบมาจีบอีกไหมมีแน่นอนนะจ๊ะมีแน่นอนนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบสองใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก โอ้ แย่งกันจีบแหละแย่งกันจีบแหละทีเนี้ย ชัดเลยชัดเลย นี่ดวงชะตาของคุณนะต้องบอกว่ามีคนเข้ามาจีบคุณอีกแน่นอน นะผ่านพ่อสื่อแม่ชัก นะผ่านพ่อสื่อแม่ชักแล้วต้องบอกเลยมีโอกาสมากกว่า1คน มีโอกาสมากกว่า1คนนะแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่า มาในหลายรูปแบบ อาจจะทั้งคนที่แบบว่าโสดสนิทแล้วก็คนที่มีเจ้าของอาจจะมาจีบคุณด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้คุณจะมีคนมาจีบมาชอบอีกแน่ๆเพียงแต่ว่าเลือกดีๆนะจ๊ะมีช้อยนะมีทางเลือกนะและจะมีพ่อสื่อแม่ชักมาทาบทามด้วยอย่ารีบนะมีโอกาสอยู่นะคะมีโอกาสที่จะมีคนมาจีบมาชอบคุณอีกอย่างแน่นอนนะคะแต่มันมีหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นดูให้ดีเลือกให้ดีนะคะอาจจะผ่านพ่อสื่อแม่ชักเนี่ยแน่นอนเลยนะคะจะมีคนกลางที่จะมาจีบคุณแทนเขานะมีแน่ๆนะแต่ว่ามีหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีอย่ารีบร้อนอย่ารีบตัดสินใจดูกันไปเรื่อยๆนะคะจะได้สมหวังแล้วก็สุขสมอารมณ์หมายนั่นเอง ใครแล้วคำนายหญิงนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย